ข้อ 2 นะคะ ถามว่าต้นทุนขั้นต้นคือข้อใดค่ะ ต้นทุนขั้นต้นก็ไก่ค่ะ วัตถุดิบทางตรงและค่าแรงงานทางอ้อม ขอไข่ค่ะ ค่าแรงงานทางตรงและวัตถุดิบทางตรง คอควาย ค่าใช้จ่ายการผลิตและค่าแรงงานทางอ้อม งองู วัตถุดิบทางอ้อม และค่าแรงงานทางอ้อมค่ะ ต้นทุนขั้นต้น เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าส่วนประกอบของต้นทุนเนี่ยมันมี 3 ส่วนใช่ไหมคะ คือวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง แล้วก็แค่ค่าใช้จ่ายในการผลิตนั่นเอง ส่วนค่าแรง ขอโทษค่ะ ต้นทุนขั้นต้นนั้นคืออะไรนะคะ ต้นทุนขั้นต้นก็คือเป็นต้นทุนในส่วนแรกเบื้องต้นก่อนที่ใช้ในการผลิตสินค้านะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ อย่างข้อแรกก็จะมีวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางอ้อม ค่าแรงงานทางอ้อมก็คือเป็นค่าแรงงาน ที่ ผลิตเหมือนกัน ผลิตสินค้านะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ ดำเนินการผลิตโดยตรงนะคะ เช่น เงินเดือนผู้ควบคุมงาน อย่างเงี้ยค่ะ เงินเดือนผู้ควบคุมงานถามว่าเขาก็คุมงานการผลิตไหมคุมนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ระบุว่าคุมงานตัวนี้โดยตรง อาจจะแบบคุมรวมๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่สามารถระบุได้ชัดเจน ค่าแรงตรงเนี้ยจะถือว่าเป็นค่าแรงงานทางอ้อมนะคะ แบบนี้เป็นต้นเนาะ โอเค วัตถุดิบทางตรงกับค่าแรงงานทางตรง 2 ตัวนี้นะคะ บวกกันจะเป็นต้นทุนขั้นต้น เห็นไหมครูวาดภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วน ค่าแรงงานทางตรงแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิต เราจะเรียกว่าต้นทุนแปรสภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เรากลับไปดูช้อยค่ะ คืออะไร คืออันไหน ตอบอะไรกันมาเอ่ย ข้อที่ 2 ตอบ ขอไข่นะคะ คือค่าแรงงานทางตรงและวัตถุดิบทางตรงนะคะ 2 ข้อ 2 อันนี้เนาะ ดูจากภาพนี้ก็ได้นะคะ โอเค ข้อนี้ถูกไหม